วสันต์ร้านเพื่อสุขภาพและความงามอันดับหนึ่งของประเทศไทย จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี ที่อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ โดยมีเหล่าดาราศิลปินและเซเลบริตี้ชื่อดัง ตบเท้าเข้าร่วมอวยพรวันเกิดวสันต์กันแบบจัดเต็ม วสันต์ได้เนรมิตพื้นที่จัดงาน ให้กลายเป็นรันเวย์แฟชั่นสุดหรู นำทีมโดยคุณนวลพันธ์ชัยนาม กรรมการผู้จัดการวสันต์ประเทศไทย แท็กทีมนักแสดงสุดฮอต ววรรณรัตน์รัศมีรัตน์ที่มาในฐานะตัวแทนแบรนด์วสันต์พร้อมด้วยดาราศิลปินและอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำของเมืองไทย ซึ่งแต่ละคนมาในลุคที่โดดเด่นสะดุดตา แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของความงามในแบบฉบับของตัวเอง ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเอง อัดแน่นไปด้วยความสดใสเพื่อส่งต่อพลังบวกให้ทุกคนได้สวยมั่นใจในแบบของตัวเอง พร้อมเปิดตัวชุดยูนิฟอร์มใหม่ของพนักงานวสันต์ภายใต้คอนเซปต์ Wear Your Statement
นอกจากว่าจะมีลูกค้ามาร่วมงานมีพันธมิตรต่างๆ มีพนักงานมาเดินแฟชั่นโชว์เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มใหม่นะคะสีสันสดใสเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย ก็จะพบกับประสบการณ์ใหม่ๆด้วยพร้อมๆกับการฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีพอดีเลยค่ะ
และไม่พลาดกับไฮไลท์เด็ดการประมูลตุ๊กตางูไซยักษ์โดยหนุ่มหล่อหน้าใสสุดฮอตววรรณรัตน์รัศมีรัตน์ตัวแทนของวสันต์เพื่อนำรายได้สมทบทุนแก่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีบ้านพักฉุกเฉินที่วสันต์จัดต่อเนื่องมากกว่า สิบเก้า ปี พร้อมส่งต่อสิ่งดีๆคืนสู่สังคม ผ่านกิจกรรม charity การกุศล และการจำหน่ายตุ๊กตางูสุดน่ารัก
ก็ขอให้วัตสันเนี่ยอยู่คู่คนไทยแล้วก็ทั้งโลกต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ออกมาดูแลพวกเราไปเรื่อยๆครับ
ปิดท้ายกิจกรรมด้วยมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive จากศิลปินชื่อดังขวัญใจมหาชน วงแบม วงเอ็มเพรส ววรรณรัตน์ และต้าอูพิทยา สัมผัสปรากฏการณ์ความงามครั้งใหม่ โดยโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย โดยแฟนๆ สามารถช็อปสินค้าที่ร่วมรายการได้ฟินๆ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านวสันต์ทุกสาขา และวสันต์ออนไลน์